ผู้ฟังเอ๋ย นางผีเสื้อสมุทรนั่นเกียรติกิ่งกวาดไฟสุมเธอโมโหโกธาเกียรติหลายตอนนี้ลุกนาที่จอดภายกายกระแสกวงใหญ่ซะแล้ว นางกระไว้ละเหลวตีน้ำฟังสะเทือนก้าวเดินนั้นสิบกว่ากิโลเมตรมันเก่าตนน้ำส่องหาผัวแก้ว วันนี้จากถึงวันองค์มุนีอยู่ในป่าซะแล้วอันว่าขอใจกวงสถานเท่าผักเศร้ากล่าวมาที่อาสมของพระฤาษี สังกะรีนุ่มน้อยออกไปเบ้าต่อนิทานพระอภัยมณีสาวน้อยลำเลิศโชจัดเสนอมันมวนต่อพี่น้อง
โอ้ยนะหัวใจว่างมาน้องคำนักเจ้าผู้แก้มรวยสาวสุดเพื่อเจ้าผู้น้อยโอ้ที่คนจ้องนอนแน่เหลียวมึงแก้มมึงแก้มตาละน้องมึงแก้มก็นอนมองสดใสเป็นตาตุ้นตาบายหัวใจกับพ่อแล้วจับเอาเย็นและใจสว่างสวยดังตาควายไม่เรียมยา คือเลี้ยวจะเหลียวมองแค่ไรมีแต่คนใจใสสนมยามาบางและเห็นนางข้างที่เดินมาจะมาเปิดรักใกล้จะแยกมาเรา บริการทั้งคนหนุ่มตาสาวต่างเงินกระเป๋ากระเป๋าอกกำงามหัวตามาใช้บริการตั้งแต่เปิดร้านก็จะถึงยามแรกบางคนขอแค่มาเนี่ยเริ่มกินข้าวแรกเจอลูกเมียมาตามความงามเจ้าไผ่ไม่เห็นกระตาความงามเจ้าไผ่ไม่เห็นกระตาโยมตาลาตาโคไปงามแท้หัวหน้าผู้บางห่างคือพี่ก็เลยลงซุ้มบางห่างคือพี่ก็เลยลงใจบางห้องนางสาวและนางสาวบางเดี๋ยวมาตาตาคงก็เสาคงก็ทางยากับฟ้าเที่ยวมาซอยได้มองแค่วันละน้อยได้ชิมยิ้มวันละน้อยยังอันตาซอยมาเติมกำลังใจเติมพอได้ในความสดใสไป แม่นางเอ้ยมาหัวใจมันเป็นนักแกนเดินมาบอสนักรถกิ่งแวมาย่ำบอสนักรถกิ่งแวมาย่ำนี้แต่คนมาจากละเขาเต็มกูลุงกูก็เที่ยวมาบ่ซอยลุงกูก็เที่ยวมาบ่ซอยถึงตำรวจน้อยก็คอยมาบุก สจก็เอาเงินมาทุ่มสจก็เอาเงินมาทุ่มไม่มีตะลึงในหัวใจพี่ชายได้เพียงแอบรักแอบมองแอบหมายปองน้องนางคนสวยเสียดายที่พี่ชายไม่ลงอาที่ชายนั้นเป็นคนสวยแค่แต่งคนสวยไปเสริมดี เที่ยวไปจองเที่ยวไปแล่มองยามเก่าจังคำแน่นางเอ๋ยยังมีคนมาคำมาคุยจอบบอกว่าทุกจังไอ้ก็เลยจอบคิวสวยทุกจังไอ้ก็โซ่พออำไม่ลงมาสาวเติมเติมที่หัวใจได้น้ำน้องหัวใจได้น้ำน้องน้ำน้องหัวน้ำน้อง ขอบคุณอะไรครับ
เขาไปอยู่หลังเวที
ไอ้เกิดไม่ทันสมัยคนไทยดื่มนมหุ่นจึงเตี้ยกลมสาวไม่นิยมลงแขนเขาชอบคนสูงส่วนสักสมานเป็นแม่ไว้คนแกรนแกรนอย่าให้เสียใจเรื่อยมา จะเดินไปไหนใครเห็นก็เอิ้นบักเตียคำก็เตี้ยสองคำก็เตี้ยสินะ เป็นตัวตลกให้เขาล้อเลียนเฮฮาน้อยใจนักนะเกิดมาไม่สูงมือ ใคร โอ้ยได้น้องเป็นคนเตี้ยเพิ่งไอมันเสียประเทศเจ้าคนเห็นแม่นางเอ้ยพากันเห็นมาไอไปแล้วน้องวันนี้ใจไอ้ดิทวินหักคนใดใจไอ้ดิทวินหักคนใดเขากับเมื่อดีไปยองมาถูกเอาเทียอ่อนเพลียหัวใจมันกันพอกำมาพันไกลนั้นหมดสู้เศร้าดุลนะปะลูกมีแต่คนก็สุขเตี้ยเต่าต่อจะลองเพิ่มเติมส่วนสัตว์ให้ดูสมบัติจุดสาวมาเคียงคอถ้าใส่ปุ๋ยได้อย่างมาละคอถ้าใส่ปุ๋ยได้อย่างมาละคอไอ้คงจะเราไปสองอัน เป็นน้ำฟ้าตกแต่งลงมาเทวดาปันนี้ไอได้เป็นผู้เดียผู้เดียให้คนเยยว่าเศร้าก้มหน้าเศร้ายังสบอสนใจก้มหน้าเศร้ายังสบอสนใจหันไปซ่อมเศร้าได้ก็บ่มีทางลุ้นเห็นหุ่นบอกคำพ่อเดียวเจ้าก็เลี้ยวหน้าไปทางอื่นปล่อยเตี้ยจมสุดฝืนรอคนยืนเพียงผู้เดินมาปวดใจนักหนาพอเกิดมาเตี้ยจนเศร้าเมื่อพอเกิดมาเตี้ยจนเศร้า เมื่อ ฟังเสียงเอิญผู้เศร้าเยาเยือนเข้าแทบใจเฮียแม่นางเอ้ยมีแต่คำว่าเตียมาต้มไอ้บ่เศร้ามีบ่เจ้าผู้สาวคือตัวต้นมีบ่เจ้าผู้สาวคือตัวต้นการุณาสักคนมาซอยส่วนละคนเดียมาซอยส่วนเด้อน้องคนดี
ละสังกะลีหนุ่มน้อย คอยเบิ่งคนนิบาต รักษาสิ่งของวัดอยู่น้ำหลวงตาเจ้า
ละได้มาหนาวอยู่กลางน้ำทะเลหลวงกว้างใหญ่ อากาศใสส่องฟ้าฟ้า
ลูกเอ้ย
ละพามุนินสั่งไว้ น้อ สั่งไว้ จิตามพามาตรง เก่งที่เป็นเวนไป แลน้ำละมาตอง จึงได้มองไปหน้าทะเลหลวงกว้างใหญ่ อากาศใสเด้อกองฟ้า มาแล้วละหนึ่งโมงโอ้ยเด้นอเออ เออเออ ละนา
อ่าลูกศิษย์ลูกหาทั้งหลาย เออมื้อนี้เสร็จสวยเพชรง่ายแล้วน้ำฮ้อนน้ำซ่ายังบ่พากันต้มเลย เดี๋ยวเบิ่งสีหน้าแต่ละคนไปหยังมีสีหน้ายังกินเขียดอันไหนมีอันไหนสิถามพอบ่
หลวงตาครับ
อืม
หมู่ผมก็อยู่กับหลวงตามาหลายปีแล้ว
เออเออเออ
เป็นหยัง อาจารย์คือบ่สอนสมาธิ ให้หมู่ผมแหน่ครับอาจารย์หลวงตา
โอ้ อยากให้สอนสมาธิอยากให้สอนวิชาอาคม เออเอาถ้าจะเป็นเช่นนั้นเดี๋ยวตาสิพาไปแต่งขันอืมยกอ้อย่อคู่ผู้นี้อืมแต่ว่าเขาสิมาเรียนอยู่นี่บ่ได้ดิ
แน่ละครับ
อุ้ย ซุ่มอยู่น้ำมูนี่ก็จื้อเอาน้ำในเบิดตัวเนาะ
โอ้เป็นอย่างหรอครับอาจารย์
เอ้ยนะคันสิเรียนอีหลีมันถึงเวลาแล้วตาสิพาไปเรียนวิชาอาคมไปมาตั้งขันยกอ้อย่อคู่ละมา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 
ซอยเนี่ย ซอยเนี่ย ซอยพวกเราเนี่ย ใครอยู่แถวนี้นะ ซอยพวกเราเนี่ย เดี๋ยวโยมนั่งกันกลับมาหาก่อน ซอยเนี่ย ซอยพวกเราเนี่ย เอ๊ะ สินสมุทรดู คือว่ามีผู้ใดอยู่แถวนี้